สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนู มื้อเย็นมาฝากกันอีกหนึ่งเมนูนะครับ อันนี้เราได้เครดิตมาจาก Facebook นะฮะดูจาก Facebook แล้วก็มาลองทำตามนะครับ ใช้ชื่อเมนูว่า ตอนเที่ยงเนี่ยเราก็ได้ทำการอาหารหมูแล้วก็หมักหมูไว้แล้วนะครับ สัดส่วนที่ใช้หมักเนี่ยก็มีกระเทียมสับ บดให้ละเอียดตำให้ละเอียดนะครับ แล้วก็พริกไทยเม็ดนะครับตำโขลกให้ละเอียด แล้วก็ใส่น้ำมันหอยน้ำตาล น้ำปลานะครับ น้ำตาลปี๊บนะฮะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็นำหมูเนี่ยไปหมักคลุกให้ทั่วเลยนะครับพอดีเราไม่ได้ถ่ายไว้รีบนะฮะ เสร็จแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็น ตามสูตรเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าแช่ตู้เย็น หมักไว้1 คืนเนี่ยรสชาติมันจะดีมาก มันจะเข้าเนื้อ ทีนี้เรา เมนูเร่งด่วนเพิ่งคิดได้ก็เลย หมักแค่5 ชั่วโมง ประมาณ5 ชั่วโมง เดี๋ยวเราจะลองเอาหมูมาย่าง ดูซิว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เตรียมผักกาดแก้วไว้ กินแต่หมูอย่างเดียวคงจะเลี่ยนนะครับ กินกับผักกาดแก้วแล้วกัน โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้วครับ เราจะเริ่มมาทำคอหมูย่างด้วยหม้อทอดไฟฟ้าไร้น้ำมันกัน โอเค ลงมาเลยครับ ว้ายเกือบเต็ม ชิ้นหนึ่ง หมูที่ใช้เนี่ยเราใช้ตรงสันคอนะฮะเพราะว่า มันจะนุ่มแล้วก็ติดมันนิดๆ แต่มันก็คงไม่ถึงกับมัน แบบคอหมูย่างเลยนะครับ ก็จะเรียกว่าสันคอแล้วกันนะครับ พามพร้อมแล้ว เข้าไป กลึกโอเค เราใช้ความร้อนที่ นี่นะ180นะครับ15 ทีเลย ลองดู หมุนดีกว่า10 15เกินไปหน่อยแล้วกันนะครับ แถม ตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย ครั้งแรกเราเห็นว่ามีใส่ชามใช่ไหม แล้วปรากฏว่ามันมีแต่น้ำมันไม่แห้งนะครับ ก็เลยเอาชามออกก็เลยใส่ได้ชิ้นหนึ่งเนี่ยนะฮะ ชิ้นนี้ลงไป อันนี้ผ่านไป10 นาทีออกมามันก็ยัง อันนี้คือด้านแรก ด้านแรกสวยเลยไหมฮะ ตอนนี้ด้านหลังเนี่ยมันยังหน่อยแล้วกัน ขออีกสัก5 นาทีอันนี้เดี๋ยวอันนี้ค่อยว่ากันนี่ชิ้นนี้ยังไม่สุกนะฮะ ชิ้นนี้ค่อยว่า2 ชิ้นแรกนะครับ ออกมาแล้วใช้เวลาประมาณเกือบ20 นาที สงสัยเป็นเพราะหม้อเราเล็กไปหรือเปล่าครับ สีสันน่ากินมากเลย เดี๋ยวรอให้เย็นนะครับ แล้วก็รอเพื่อนอีก1 ชิ้นที่อยู่ในหม้อทอด นี่นะครับ ชิ้นสุดท้ายสำเร็จแล้วนี่ฉ่ำๆเลยอันนี้ รู้เลยว่าหิว ถ้ามันมีกลิ่นออกไปได้นะจะแจ่มมากเลย ซ้อมแล้วกัน จึง สำเร็จแล้วครับ คอหมูย่างจิ้มซอสแจ่ว สูตรอันนี้ต้องให้เครดิตของ Facebook นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองชิมรสชาติกันว่าจะเป็นไง เยี่ยมบอกแล้วมันอร่อย